เวลาผ่านไปเร็วกว่าที่คิด แต่บางพฤติกรรมกลับทำให้เราย่ำอยู่กับที่ ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตยังไม่ไปไหน ลองเช็คดู สาม อย่างนี้อาจเป็นตัวการที่คุณมองข้าม หนึ่ง. เลิกอยู่กับสิ่งที่ไม่ทำให้เติบโต บางครั้งต้นเหตุที่ชีวิตไม่เปลี่ยน ไม่ใช่เพราะเราไม่มีความฝันหรือไม่เก่งพอ แต่เป็นเพราะเรายังเลือกอยู่กับสิ่งที่ไม่มีวันพาเราเติบโต ความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยคำดูถูก งานที่หมดไฟตั้งแต่วันจันทร์แรก สภาพแวดล้อมที่มีแต่คนบ่น คนซ้ำเติม คนลากเราให้กลัวในทุกก้าวใหม่ ล้วนคือสิ่งที่ค่อยๆ ฉุดพลังชีวิตเราไว้ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ หลายคนไม่ได้อยู่ตรงนั้นเพราะมันดี แต่เพียงเพราะมันคุ้นชิน ความเคยชินคือกับดักเงียบที่ทำให้เราทนอยู่กับความทุกข์ได้อย่างไม่น่าเชื่อ และเมื่อเวลาผ่านไป ความเคยชินนี้จะกลายเป็นกรงขังที่แน่นขึ้นเรื่อยๆ จนเราเริ่มรู้สึกว่า นี่แหละคือชีวิต ทั้งที่มันไม่ใช่เลย มนุษย์ทุกคนเกิดมาพร้อมความต้องการเติบโต ความฝันไม่ได้เป็นสิ่งฟุ่มเฟือย แต่มันคือสัญชาตญาณ เราทุกคนอยากรู้สึกว่าตัวเองมีความหมาย มีศักยภาพ และกำลังก้าวไปข้างหน้า แต่ปัญหาคือชีวิตจริงมีตัวถ่วงเสมอ บางทีมันมาในรูปของเพื่อนที่ชอบทำให้เราสงสัยในตัวเอง คนรักที่เอาแต่บั่นทอนกำลังใจ งานที่ไม่มีคุณค่าทางใจเลยแม้แต่น้อย หรือสังคมที่ทำให้เราเลิกฝัน และเริ่มพอใจแค่การอยู่รอดไปวันๆ เมื่อเราฝืนอยู่กับสิ่งเหล่านี้นานเกินไป โดยไม่มีเป้าหมายใหม่ ไม่มีการทบทวน หรือไม่มีความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง เราจะกลายเป็นคนที่หยุดพัฒนาโดยไม่รู้ตัว และที่แย่ที่สุดคือ เราจะเริ่มเชื่อว่าตัวเองไม่มีทางเปลี่ยนอะไรได้อีก การฝืนอยู่กับสิ่งที่ไม่ทำให้เราเติบโต ทำร้ายเราลึกกว่าที่คิด มันค่อยๆทำลายความมั่นใจ ทำให้เรารู้สึกไร้คุณค่า และหมดพลังโดยที่ไม่รู้ว่าเพราะอะไร หลายคนเริ่มต้นด้วยไฟแรง มีเป้าหมายชัดเจน แต่เมื่ออยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ผิดนานเข้า ไฟนั้นก็ค่อยๆมอดลง เหลือแค่เปลือกของตัวเองที่ยังฝืนเดินต่อไปแบบวันต่อวัน โดยไม่มีความหวังอะไรอีกแล้ว บางคนอยู่ในงานที่ไม่ได้รักมานานสิบปี แค่เพราะกลัวการเริ่มต้นใหม่ บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ทำให้เจ็บซ้ำๆ เพียงเพราะกลัวความโดดเดี่ยว และเมื่อเวลาผ่านไป พวกเขาก็กลายเป็นคนที่ไม่เชื่อในการเติบโตอีกต่อไป นั่นคือผลเสียที่แสนโหดร้ายของการฝืนทนกับสิ่งที่ไม่ใช่ การตัดสินใจเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่เคยง่าย แต่โลกทุกวันนี้กำลังเปลี่ยนไป ผู้คนเริ่มตื่นรู้มากขึ้นว่า ความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องรอ แต่เป็นสิ่งที่เราต้องเลือกสร้างเอง ผลสำรวจจาก Gallup Global Workplace ปีล่าสุดเผยว่า มีคนเพียง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ทั่วโลกที่รู้สึกมีความสุข และมีแรงบันดาลใจในการทำงาน ส่วนที่เหลืออีกกว่า เจ็ด สิบเปอร์เซ็นต์รู้สึกเฉยเฉยหรือแม้แต่หมดไฟและเบื่อกับสิ่งที่ทำอยู่ ซึ่งบ่งบอกชัดเจนว่า คนจำนวนมากกำลังตื่นขึ้นมารู้ว่า ชีวิตแบบเดิมนั้นไม่ตอบโจทย์อีกต่อไป อีกทั้งผลสำรวจของ Deloitte ยังชี้ว่า คนรุ่นใหม่กว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เริ่มมองหาอาชีพที่มีความหมายมากกว่าค่าตอบแทนเพียงอย่างเดียว ซึ่งแสดงให้เห็นว่า แนวโน้มการใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมายกำลังเกิดขึ้นจริง และไม่ได้เป็นแค่แนวคิดในหนังสือพัฒนาตัวเองอีกต่อไป เมื่อใดก็ตามที่คุณเริ่มรู้สึกว่า สิ่งที่ทำอยู่กำลังดูดพลังคุณมากกว่าสร้างแรงบันดาลใจ เมื่อคุณต้องฝืนใจตัวเองทุกวัน เพื่ออยู่ในที่ที่คุณไม่อยากอยู่ นั่นคือสัญญาณเตือนที่ชัดเจนที่สุดแล้วว่า ถึงเวลาเลือกตัวเองได้แล้ว เราไม่จำเป็นต้องตัดทุกอย่างทิ้งทันที แต่ต้องเริ่มจากการยอมรับความจริง กล้ายอมรับว่าสิ่งที่เคยโอเค มันไม่โอเคอีกต่อไป แล้วเริ่มวางแผนใหม่ ตั้งเป้าหมายใหม่ แม้จะเล็กแค่ไหนก็ตาม การเปลี่ยนทิศชีวิตไม่ใช่เรื่องของโชคหรือความกล้าเพียงอย่างเดียว แต่มันเริ่มจากการยอมรับว่าชีวิตที่ไม่เติบโต คือชีวิตที่เรายอมทิ้งศักยภาพของตัวเองไปเรื่อยๆ โดยไม่มีวันได้รู้เลยว่า เราเก่งแค่ไหน ถ้าได้อยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสม คุณอาจไม่ได้เปลี่ยนทุกอย่างได้ทันที แต่คุณเลือกก้าวแรกได้เสมอ เลือกที่จะไม่ทน เลือกที่จะเชื่อตัวเองอีกครั้ง และเลือกที่จะออกจากกรอบเดิม เพื่อสร้างชีวิตใหม่ที่คุณสมควรได้รับ ขอแค่กล้าเริ่มต้น ทุกอย่างจะเปลี่ยนตามทันทีที่คุณเปลี่ยนใจตัวเองก่อนเป็นอันดับแรก สอง. เลิกผัดวันประกันพรุ่ง ไม่มีใครล้มเหลวเพียงเพราะวันเดียวที่เขาไม่ลงมือทำ แต่คนส่วนใหญ่ล้มเหลว เพราะผลัดวันแค่วันเดียว แล้วทำซ้ำไปอีกนับร้อยครั้งโดยไม่รู้ตัว นี่คือสิ่งที่เรียกว่าผัดวันประกันพรุ่ง ศัตรูที่ไม่ได้มาในรูปของความขี้เกียจชัดๆ แต่มาในรูปของคำพูดง่ายๆอย่าง เดี๋ยวก่อน พรุ่งนี้ค่อยทำ ทำหลังจากอารมณ์ดี ทำเมื่อมีเวลา ทำหลังจากพร้อม ซึ่งคำพูดเหล่านี้ฟังดูไม่รุนแรง ฟังดูให้เหตุผลได้ และดูเหมือนว่าไม่มีอะไรเสียหาย แต่ในความจริงแล้ว นี่คือกลไกทางจิตวิทยาที่ทำให้คนเก่งมากมายหยุดพัฒนา คนมีเป้าหมายมากมายไม่เคยเข้าใกล้ฝัน และคนมีโอกาสมากมายไม่เคยได้เริ่มต้นเลยสักครั้ง เพราะทุกอย่างถูกผลักไปวันพรุ่งนี้ตลอดเวลา ในแง่จิตวิทยา การผัดวันไม่ใช่เพียงแค่นิสัย แต่มันเป็นรูปแบบการหลีกเลี่ยงอารมณ์ลบ เช่นความกลัว ความไม่มั่นใจ หรือความไม่สบายใจที่จะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ สมองมนุษย์ถูกออกแบบให้หลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้เครียด ดังนั้นเมื่อเราคิดถึงการเริ่มทำสิ่งสำคัญ เช่น เขียนหนังสือ สมัครงาน ออกกำลังกาย หรือเปิดธุรกิจ สมองจะหยิบความรู้สึกหนักๆขึ้นมานำหน้า แล้วบอกให้เรารอให้พร้อมก่อน รอให้มีอารมณ์ดี รอให้ทุกอย่างลงตัวก่อน แต่ความพร้อมเหล่านั้นไม่มีอยู่จริง หากเรายังไม่กล้าก้าวแรก ผลกระทบที่รุนแรงของการผัดวัน คือการกัดกินความฝันช้าๆ โดยไม่รู้ตัว คุณจะไม่รู้สึกผิดอะไรในวันแรกที่เลื่อนสิ่งสำคัญไปพรุ่งนี้ คุณจะไม่เสียใจในสัปดาห์แรกที่ยังไม่ได้เริ่มเป้าหมายที่ตั้งไว้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเป็นเดือน เป็นปี คุณจะเริ่มรู้สึกว่าคุณห่างจากสิ่งที่ฝันไปเรื่อยๆ จนถึงจุดหนึ่งที่คุณเริ่มเชื่อว่ามันคงไม่ใช่สำหรับคุณ และปล่อยมันไปอย่างน่าเสียดาย ทั้งที่ความจริงคุณแค่ยังไม่ได้เริ่ม มีการทดลองจากมหาวิทยาลัยโอไฮโอสเตทในสหรัฐอเมริกา พบว่าคนที่มีแนวโน้มผัดวันประกันพรุ่งสูง จะมีความเครียดสะสม ความวิตกกังวล และความพึงพอใจในชีวิตต่ำกว่ากลุ่มที่เริ่มลงมือทำทันที พวกเขารู้สึกเหมือนชีวิตไม่ได้เดินไปไหนสักที ทั้งที่มีศักยภาพเต็มเปี่ยม นอกจากนี้ยังมีผลการศึกษาของมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียที่ระบุว่า ผู้ที่ฝึกฝนการทำงานทันที แม้เพียงวันละเล็กน้อย จะสร้างความก้าวหน้าได้มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ภายในหนึ่งปี เมื่อเทียบกับคนที่รอให้รู้สึกพร้อมก่อนถึงค่อยเริ่ม ลองนึกภาพสองคนที่มีเป้าหมายเดียวกันคืออยากวิ่งมาราธอน คนแรกเริ่มซ้อมตั้งแต่วันนี้ แม้วันแรกจะวิ่งได้แค่หนึ่งกิโลเมตร เหนื่อยแทบขาดใจ แต่เขาทำมันซ้ำในวันถัดไป แล้วเพิ่มระยะไปเรื่อยๆ ในขณะที่อีกคนรอให้ฟ้าโปร่งก่อน รอให้มีรองเท้าใหม่ รอให้จัดเวลาว่างได้ รอจนฤดูกาลเปลี่ยน แล้วสุดท้ายไม่ได้เริ่มสักทีหนึ่งปีผ่านไป คนแรกวิ่งได้ สี่สิบสอง กิโลเมตร ส่วนอีกคนยังนั่งมองรองเท้าใหม่ที่ยังไม่เคยใส่ออกวิ่งเลยแม้แต่ครั้งเดียว นี่คือผลต่างที่ไม่ได้มาจากความสามารถ แต่มาจากการลงมือ ในระยะยาว การผัดวันคือการสะสมหนี้เวลาที่ไม่มีใครตามเก็บ แต่เราต้องชดใช้ด้วยชีวิตของตัวเอง คนที่ผัดวันเรื่องสุขภาพ มักต้องจ่ายด้วยโรคเรื้อรัง คนที่ผัดวันเรื่องการเงิน มักต้องอยู่กับหนี้นานเกินไป คนที่ผัดวันเรื่องพัฒนาตัวเอง มักติดอยู่ในวงจรเดิมของความเบื่อหน่ายและการเปรียบเทียบ คนที่ผัดวันเรื่องความสัมพันธ์ มักปล่อยให้สิ่งดีๆ หลุดมือไปอย่างเงียบๆ โดยไม่มีโอกาสได้เริ่มใหม่อีกเลย ความเสียหายของการผัดวันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตในวันเดียว แต่มันร้ายแรงเพราะมันสะสมทีละน้อย จนชีวิตเราเต็มไปด้วยคำว่าเสียดาย อีกปัญหาคือ คนที่ผัดวันบ่อยๆ จะเริ่มสร้างภาพลวงตาว่าตนเองยังมีเวลาและจะเริ่มได้เมื่อไหร่ก็ได้ ซึ่งไม่จริง เพราะในความเป็นจริง โอกาสหลายอย่างในชีวิตไม่ได้รอเรา เช่น อายุ พลังงาน ความสดใหม่ของไอเดีย หรือแม้แต่จังหวะของโลก ถ้าคุณไม่เริ่มวันนี้ คนอื่นจะเริ่ม และเขาจะไปไกลก่อนที่คุณจะทันรู้ตัว โอกาสไม่รอคนที่พร้อม แต่จะตกไปอยู่กับคนที่เริ่มทันที แม้จะยังไม่พร้อมเต็มร้อยก็ตาม สิ่งสำคัญที่สุดคือ เราต้องเข้าใจว่าการลงมือทำไม่ได้ต้องทำให้สมบูรณ์แบบตั้งแต่แรก คุณไม่ต้องวิ่งได้ สิบ กิโลในวันแรก ไม่ต้องเขียนได้บทที่สมบูรณ์ ไม่ต้องพูดเก่งทันที คุณแค่ต้องเริ่มก้าวแรกก่อน ก้าวนั้นจะพาคุณไปสู่ก้าวที่สอง และเมื่อคุณเริ่มรู้สึกว่าทุกอย่างขยับได้จากการลงมือจริงๆ ความมั่นใจจะเพิ่มขึ้นจนการผัดวันหายไปเองโดยไม่ต้องพยายามเลิกมัน แนวคิดนี้ไม่ใช่ทฤษฎีอีกต่อไป แต่มันคือพฤติกรรมที่เห็นซ้ำแล้วซ้ำอีกในทุกวงการ คนสำเร็จทุกคนมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน คือพวกเขาไม่รอ พวกเขาลงมือทันที แม้จะยังกลัว ไม่พร้อม หรือไม่สมบูรณ์ และผลลัพธ์คือ พวกเขาเรียนรู้เร็วกว่า เติบโตไวกว่า และประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่รอให้ทุกอย่างพร้อมแล้วค่อยเริ่มเสมอ ถ้าคุณรู้ตัวว่าผัดวันเรื่องสำคัญบางอย่างมานาน ไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่เป็นเรื่องที่ควรซื่อสัตย์กับตัวเองตั้งแต่วันนี้ คุณอาจจะไม่ได้ต้องเปลี่ยนชีวิตทั้งหมดในวันเดียว แต่อย่าปล่อยให้คำว่าเดี๋ยวก่อน เป็นเหตุผลที่ทำให้คุณต้องเสียใจในวันหน้า เริ่มวันนี้แม้แค่เล็กน้อย แล้วลงมือใหม่ในทุกวัน เวลาจะค่อยๆเปลี่ยนคุณ โดยที่คุณต้องรออีกต่อไปเลย สาม. เลิกแคร์ความคิดคนอื่นมากเกินไป มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตทางสังคมตั้งแต่กำเนิด เราอยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้ เรารู้จักปรับตัวให้เข้ากับกลุ่ม รู้จักฟังเสียงคนรอบข้าง และแสดงพฤติกรรมที่ทำให้ได้รับการยอมรับจากสังคม แต่น่าเสียดายที่กลไกนี้ซึ่งเคยช่วยให้บรรพบุรุษของเรารอดตายจากเผ่าพันธุ์อื่น กลับกลายเป็นกับดักทางจิตใจในยุคปัจจุบัน ที่ไม่ได้มีเสือมารอขย้ำกลางป่าอีกต่อไป แต่มีสายตาและคำวิจารณ์ของผู้คนคอยตัดสินชีวิตเราทุกฝีก้าว ยิ่งเราอยู่ในโลกที่ผู้คนเข้าถึงกันได้ง่ายผ่านโซเชียลมีเดีย ความกลัวว่าจะไม่ถูกรัก ไม่ได้รับการยอมรับ ไม่ได้รับคำชม จึงยิ่งฝังแน่นและแทรกซึมอยู่ในความคิด จนเราไม่กล้าแม้แต่จะถามตัวเองว่า จริงๆ แล้วเราต้องการใช้ชีวิตแบบไหนกันแน่ ในแง่จิตวิทยา พฤติกรรมที่กลัวการถูกตัดสินนั้น เชื่อมโยงกับทฤษฎี Self Determination Theory ที่พูดถึงความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ สาม ด้าน คือความเป็นอิสระ ความสามารถ และความผูกพัน มนุษย์อยากรู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจตัดสินใจ มีความสามารถที่จะทำสิ่งต่างๆ และได้รับความรักจากผู้อื่น เมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกว่าความคิดของเราไม่ถูกยอมรับจากคนรอบตัว สมองจะตีความว่าเรากำลังสูญเสียความผูกพัน และอาจถูกขับออกจากกลุ่ม ซึ่งเป็นนกลไกเอาตัวรอดจากสมัยดึกดำบรรพ์การแคร์ความคิดคนอื่นจึงไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นสัญชาตญาณของสมองที่อยากอยู่รอด เพียงแต่ในยุคปัจจุบัน ความอยู่รอดไม่ได้ขึ้นอยู่กับการที่คนรอบตัวจะพอใจเราเสมอไป แต่ขึ้นอยู่กับการที่เรากล้าใช้ชีวิตแบบที่เราเชื่อมั่นต่างหาก ปัญหาของการแคร์เสียงภายนอกมากเกินไปคือ มันค่อยๆกัดกินความเป็นตัวของตัวเองเราจะเริ่มเลือกเส้นทางชีวิต โดยดูว่าคนอื่นจะคิดยังไง มากกว่าที่จะถามใจตัวเองว่ารู้สึกยังไง เราจะเริ่มแต่งตัวเพื่อให้คนอื่นชอบ ไม่ใช่เพื่อสะท้อนตัวตน เราจะเลือกอาชีพที่ดูดีต่อคนอื่น แม้มันไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตเลย เราจะระวังทุกคำพูดมากเกินไป จนไม่กล้าแสดงความเห็น และแย่ที่สุดคือ เราจะเริ่มสงสัยในคุณค่าของตัวเองทุกครั้งที่มีใครมาวิจารณ์ ทั้งที่เขาอาจไม่รู้จักเราเลยด้วยซ้ำ ผลที่ตามมาคือความวิตกกังวล ความรู้สึกกลัวผิด ความไม่มั่นใจ และการกลายเป็นเงาของความคาดหวังคนอื่นตลอดเวลา ในธรรมชาติก็มีสิ่งมีชีวิตหลายชนิดที่สะท้อนพฤติกรรมแบบนี้ได้อย่างชัดเจน ยกตัวอย่างเช่น นกบางชนิดที่เรียนรู้การร้องเพลง โดยเลียนแบบเสียงนกตัวอื่น เพื่อให้กลมกลืนกับฝูง แม้จะต้องเสียเสียงร้องเฉพาะตัวของตัวเองไป หรือดอกไม้บางชนิดที่บานตามฤดูกาลไม่ใช่เพราะความพร้อม แต่เพราะต้องบานพร้อมกับดอกอื่น เพื่อให้แมลงมาเก็บเกสร แม้บางต้นอาจยังไม่ถึงเวลาที่สมบูรณ์ที่สุดของมัน พฤติกรรมเหล่านี้อธิบายได้ด้วยความจำเป็นของสิ่งมีชีวิตที่จะต้องอยู่ร่วมกับระบบ แต่เมื่อมนุษย์พัฒนาไปจนมีสติรู้คิด มีความฝัน และมีความต้องการส่วนบุคคลที่ชัดเจนแล้ว การใช้ชีวิตโดยหวังให้ทุกคนพอใจ จึงไม่ใช่ทางรอดอีกต่อไป แต่มันคือกับดักที่ทำให้เรากลายเป็นสิ่งที่สังคมอยากเห็น มากกว่าการเป็นสิ่งที่เราอยากเป็น ความมั่นใจในตัวเองจึงไม่ใช่การไม่ฟังใครเลย แต่คือรู้ว่าเสียงไหนควรฟัง และเสียงไหนควรมองข้าม เราต้องแยกให้ออกว่าคำวิจารณ์ไหนมาจากความปรารถนาดี คำพูดไหนมาจากอคติหรือความอิจฉา และคำไหนที่พูดขึ้น เพียงเพราะอีกฝ่ายไม่เข้าใจตัวเรา การเลือกแคร์แต่เสียงที่ควรแคร์เป็นทักษะที่ต้องฝึก และเป็นเกราะป้องกันจิตใจที่จำเป็นในยุคที่ทุกคนพูดถึงทุกคนได้เสมอ การเลิกแคร์เสียงทุกเสียง จะทำให้เรามีพลัง เหลือกลับมาถามตัวเองว่า เราชอบอะไร เราต้องการอะไร และเรารู้สึกยังไงกับสิ่งที่กำลังทำอยู่ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการมีชีวิตที่มีความหมาย หลายคนกลัวคำวิจารณ์ เพราะยังยึดติดกับภาพลักษณ์ว่าเราต้องสมบูรณ์แบบ ต้องไม่มีใครตำหนิ ต้องได้รับคำชมเท่านั้นจึงจะเป็นคนมีค่า แต่ความจริงคือ คนที่กล้าเดินเส้นทางของตัวเองทุกคน ล้วนต้องเจอกับเสียงต้าน เสียงหัวเราะเยาะ และเสียงที่บอกว่าสิ่งที่เขาทำไม่มีทางเป็นไปได้ แต่เมื่อเขาผ่านมาได้ เขากลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนอีกมากมาย ซึ่งไม่มีใครจำได้เลยว่า เขาเคยถูกใครตำหนิ เพราะผลงานสุดท้ายของเขาเป็นคำตอบที่ดังกว่าคำพูดของคนอื่นทั้งหมด ในเชิงจิตวิทยา อีกหนึ่งทฤษฎีที่อธิบายเรื่องนี้ได้ดีคือ Spotlight Effect ซึ่งระบุว่ามนุษย์มักคิดว่าคนอื่นกำลังจับจ้องเรามากกว่าที่เป็นจริง ความจริงแล้ว ผู้คนส่วนใหญ่ยุ่งกับปัญหาของตัวเองมากเกินกว่าจะใส่ใจทุกย่างก้าวของเรา แต่เรากลับรู้สึกว่าแค่เดินผิดจังหวะ หรือพูดผิดคำเดียว ทุกคนจะจำฝังใจ ความเข้าใจผิดตรงนี้เองที่ทำให้เราเกรง กลัว และพยายามควบคุมภาพลักษณ์มากกว่าการควบคุมคุณภาพของชีวิต ในท้ายที่สุด คนที่จะอยู่กับเราไปตลอด ไม่ใช่ผู้คนในคอมเมนต์ ไม่ใช่ญาติที่วิจารณ์ทุกการตัดสินใจของเรา และไม่ใช่เพื่อนที่ยืนหัวเราะตอนเราล้ม แต่คือตัวเราเอง ความคิดเรา ความรู้สึกเรา และคุณค่าที่เรามอบให้ตัวเองต่างหาก ดังนั้นจงเริ่มฝึกใจให้แคร์เฉพาะเสียงที่พาเราเติบโต เสียงที่มาจากคนที่หวังดีจริง และเสียงที่มาจากข้างในตัวเราเอง เพราะไม่มีใครเข้าใจเส้นทางชีวิตเราเท่าตัวเราเอง และไม่มีใครต้องรับผลของการตัดสินใจนั้นมากไปกว่าเราคนเดียวเช่นกัน การใช้ชีวิตเพื่อเอาใจคนอื่น อาจทำให้คุณดูดีในสายตาคนภายนอก แต่การใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง จะทำให้คุณรู้สึกดีกับหัวใจของตัวเองทุกวัน นั่นต่างหากคืออิสรภาพที่ใครก็พรากไปไม่ได้เลย สุดท้าย หากคุณชอบเนื้อหาสาระที่ดีแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ ช่องสร้างฝันปั้นชีวิตด้วยตัวเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ